สวัสดีค่ะลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับแยมเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์ สี่สิบห้า นนทบุรีค่ะ เรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรมาให้ลูกค้าอยู่เสมอนะคะ และอยู่ตลอดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลูกค้าอาจจะแปลกใจนะคะ ว่าแยมเป็นใครนะคะ ปกติแยมก็จะรีวิวลงช่อง YouTube เป็นบางครั้งบางคราวนะคะ ส่วนลูกค้าเก่าก็จะทราบนะคะว่าแยมรีวิวรถอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รับลูกค้าหน้าร้านเราอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะคะคอนเซปต์ร้านเรานะคะยังคงเหมือนเดิมนะคะรถนะคะเราได้มายังไงนะคะ เราล้างเบื้องต้นนะคะ ก่อนเก็บงานนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นสภาพเดิม ก่อนที่ทางร้านเราจะเก็บงานนะคะ แล้วก็ร้านเราไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นนะคะรถเรามายังมาแบบไหนนะคะ รีวิวให้ลูกค้าได้เห็นแบบนั้นเลยนะคะ และวันนี้นะคะท่านไหนนะคะที่กำลังหารถที่ตอบโจทย์สาย เอส ยู วี อเนกประสงค์นะคะ เป็น เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่จริงๆค่ะ เป็นรถสัญชาติอังกฤษนะคะ ลูกค้ากับ Range Rover Evoque นะคะ คันนี้เป็น เอส ดี โฟร์ นะคะ สองจุดสอง Dynamic นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ปี สองพันสิบสี่ เลยนะคะ ลูกค้า แก้มหน้าแก้มข้างนะคะ เดิมนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้า บอดี้สวยทั้งคันนะคะ และที่สำคัญนะคะ คิ้วขอบยางต่างๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีลอกแม้แต่นิดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ช่างกล้องนะคะ แพนไปด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime นะคะ แอล อี ดี ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ นะคะ แผงรังผึ้งนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีซี่หักแม้แต่นิดนะคะ คิ้วโครเมียมอะไรยังเงาวาวนะคะ เซ็นเซอร์อยู่ครบหมดเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็โลโก้อยู่ครบหมดเลยนะคะ ไฟไม่มีแตกลายงามแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าเจ้าของเดิมอะค่ะ ดูแลรักษารถดีมาก ที่แยมไปซื้อมาคือลูกค้าจอดในที่ร่มนะคะ ดูแลรักษาดีมาก แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ นำเข้าทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ คิ้ว คิ้ว อ่า ซุ้มล้อนะคะ ยังสวยๆ ตะเข็บชิดมุม แล้วก็ยางคันนี้เป็นยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าดอกยางถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะคะ ดอกยางยังหนาๆอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ที่จริงอ่ะ อ่า สีเดิมเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นสีเทานะคะ คันนี้คือเจ้าของเดิมเขาอ่ะไม่ไม่ชอบสีเทานะคะ ก็เลยไปทำสีนะคะ สีดำเคลือบเงามานะคะ เดี๋ยวแยมเก็บงานให้นะคะ ก็จะเนี่ยนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวแยมเก็บงานให้ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ประตูนะคะ สีบางมากเลยนะคะ สีขาวสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ประตูแน่นมาก แน่นมากรถยุโรปนี่คือตอบโจทย์ทุกการขับขี่จริงๆแล้วก็ การที่เราจะเช็คการดูแลรักษาของรถนะคะว่าเจ้าของเดิมนะคะเขามีการ จอดในที่ร่มหรือว่าจอดตากแดดนะคะมาดูตรงนี้กันค่ะ นะคะ ขอบยางนะคะลูกค้าชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะคะลูกค้าเห็นไหม ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะบ่งบอกถึงการรักษาของเจ้าของเดิมนะคะว่าดูแลรักษารถดีมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ คิ้วนะคะขอบยางนะคะอยู่ครบหมดเลยไม่มีขาดเลยนะคะลูกค้าแผงจิ้งหรีดด้วย ชิดมุมเลยนะคะลูกค้าชิดกระจกทุกอย่างเลยแล้วก็คันนี้นะคะ มือหนึ่งออกห้างป้ายแดงนะคะแพงมากๆนะคะสามล้านกว่าบาทนะคะวันนี้นะคะราคามือสองลูกค้าอย่าตกใจนะคะถูกมากๆเลยนะคะแยมเอาเท่านี้พอค่ะ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะลูกค้าคันนี้นะคะกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะต้องใช้เงินดาวน์ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะส่วนซื้อเงินสดนะคะแยมโอนให้ฟรีส่งให้ฟรีนะคะแยมสปาฟอกภายนอกภายในเคลือบเงาให้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะคือลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะคะกับเจ้า Range Rover คันนี้นะคะคือหาได้ยากนะ ทั้งเต็นท์น่ะแยมไม่มีเลยนะตอนนี้ไม่มีสักคันเลยได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สีแยมพยายามมองให้เห็นนะคะสีตอนนี้แยมยังไม่เห็นตำหนิของเขานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟโฉบเฉี่ยวนะคะหล่อๆเท่ๆเลยนะคะไม่มีแตกลายงามแม้แต่นิดเลยค่ะลูกค้าดูดิ ใสมากเลย โลโก้อะไรอยู่ครบหมดเลยนะคะไฟทับทิมไม่มีแตกลายงาโลโก้ Range Rover นะคะ Evoque อะไรอยู่ครบหมดเลยนะคะลูกค้า เนี่ยชุดกันชนด้านหลังนะคะยังอยู่ครบเซ็นเซอร์อยู่ทุกจุด ใช้งานได้ทุกจุดนะคะ เนี่ยค่ะขอบยางอะไรอยู่ครบหมดเลยสีบางมากตะเข็บชิดมุมหมดเลย แยมจะพยายาม ชี้ให้เห็นทุกจุดนะคะให้ลูกค้าได้เห็นทุกจุดเหมือนลูกค้ามาดูเองนะคะเนี่ยค่ะจะมีตำหนิตรงเนี้ยค่ะ แม็กเขาอะนะคะคือสีมันลอกค่ะลูกค้าตามอายุการใช้งานของเขาเพราะว่าสีเดิมเขาอะเป็นเป็นสีเทา แต่เราไปทำสีดำมาเจ้าของเดิมไปทำสีดำมาเนี่ยค่ะประตูแน่นมาก สวยมากเลยนะคะ ขอบยาง ยางยังหนาๆอยู่เลยนะคะคิ้วนะคะองศานะคะของตัวรถนะคะยังสวยนะคะเดิมๆเลยนะคะลูกค้าซึ่ง แยมขับแล้วอะค่ะคันนี้นะคะขับดีมากเลย แล้วภายในนะคะเขาเป็นตัวท็อปเนาะตัวท็อปเขาก็จะได้เป็นจอด้วยแล้วก็ multifunction ต่างๆนะคะคือเขาตอบโจทย์อะ ไม่ว่าเราจะใช้ในเมืองก็ได้นะคะหรือว่าขับขี่นะคะในขึ้นเขานะคะประมาณนี้ค่ะ ขับได้หมดเลยแล้วก็กุญแจจะเป็น keyless นะคะนี่แยมก็จะปลดกระจกลงนะคะ รอสักครู่นะคะ กระจกเขาก็จะลง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ ภายในก็พวงมาลัยนะคะไร้ตำหนิเลยค่ะ ไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่สองเดือนหกปีสองพัน ยี่สิบห้านะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าโลนะคะ ลูกค้าอย่าตกใจนะคะ คือใช้งานน้อยจริงๆน่ะ ลูกค้าดูดูสิ แผงคอนโซลทุกอย่างนะคะ พวงมาลัยทุกอย่างเลย คือบอกได้เลยว่าสภาพมือหนึ่งอะค่ะ ลูกค้า บอกได้เลยคันนี้เป็น full start นะคะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับซ้ายขวาได้นะคะ และคันนี้ตอบโจทย์ตรงที่ว่าอ่าอากาศหนาว มีเบาะ เอ่อเบาะอุ่นนะคะ เบาะร้อนให้ด้วยนะคะ มีปรับระดับซ้ายขวาให้ด้วยนะคะ multifunction ต่างๆ คันนี้เป็นเกียร์หก speed นะคะ ลูกค้า แล้วก็เยี่ยมชอบอย่างนึง ถ้าเวลาเราสตาร์ทนะคะหัวเกียร์เขาอะตอนนี้เขาจะบุ่มลงอยู่ แล้วก็หัวเกียร์เขาจะขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเยี่ยมจะกดให้ เดี๋ยว pan ไปทางนู้นก่อน แล้วก็โหมดการใช้งาน เดี๋ยวให้ช่างกล้องอีกนิดนึงค่ะ โหมดการใช้งานนะคะ ก็เขาจะตอบโจทย์ บี ห้า โหมดนะคะ ให้ลูกค้าได้ใช้งานในการขับขี่นะคะ จะมีโหมดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปอธิบายกันตอนที่ลูกค้ามาหน้าเต็นท์ก็ได้ค่ะ นะคะ หลังคานะคะจะเป็นหลังคากระจกนะคะ ลูกค้าไม่สามารถเอาหัวโผล่ออกได้นะคะ ลูกค้า เป็นหลังคากระจกนะ เอาไว้ชมวิวอะค่ะ ลูกค้า เบาะนะคะ เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย เนี่ยค่ะ เบาะไม่มีตำหนิเลยนะคะ อาจจะมีรายงานนิดๆหน่อยๆอะค่ะ คือ แทบไม่ได้ใช้งานนะคะ รถคันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าดูแผงประตูดิ แล้วก็คันนี้จุดเด่นของเขานะคะ จะได้ลำโพง Meridian ด้วยนะคะ ประมาณ สิบเจ็ด ลูกอะค่ะ ลูกค้าคือเพลงเพราะมากๆเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แผงประตูนะคะ สวยๆ two-tone ตัดแดงแดงกับดำอะ two-tone คือสวยไร้ตำหนิมากๆ คือแต่งได้อย่างลงตัวสวยลงตัวเดิมจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็คือจะมีจอให้ด้วยนะคะ จะมีจอยสติ๊กนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแยมขออนุญาตมาทางนี้ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นหูฟังนะคะ เดิมจากโรงงานของเขาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นจอยสติ๊กนะคะ อ่าออกไหมช่างกล้อง อ่าโอเคเนี่ยค่ะ จอยสติ๊กนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ เก็บไว้เหมือนเดิม แอร์ภายในด้านหลังนะคะ ดีมาก แล้วคันนี้ปรับเบาะได้ด้วย ปรับเบาะได้ด้วย สักครู่นะ อาจจะรีวิวช้าหน่อย แต่ว่าให้ลูกค้าได้เห็นชัดเจนนะคะ นะคะ นี่ ปรับเบาะพับเบาะได้นะคะ ด้านนู้นก็พับได้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แผงประตูนะคะ ยังไร้ตำหนินะคะ ไม่มีการใช้งานแม้แต่นิดนะคะ เส้นด้ายการเย็บของเขานะคะ คือเดิมโรงงานจากอังกฤษเลยนะคะ ลำโพงก็แน่นๆเลยค่ะ ยังชอบลำโพงคันนี้มาก Meridian คือแค่ลำโพงก็กินขาดแล้วค่ะ เวลาเราไปแคมปิ้งหรือเดินทางอะไรยังไงคือมันตอบโจทย์มากอะค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็น ที่เก็บของนะคะ ด้านหลังนะคะ ถามว่ากว้างไหมก็กว้างนะคะ คือมันตอบโจทย์อะค่ะ เอาวางของวางอะไรไว้ได้หมดเลย แล้วก็จะมีลำโพง ซ้ายขวาด้านหลังให้ด้วย ให้ลูกค้าด้วย นะคะ ลูกค้าดูตะเข็บอะไรอยู่ครบหมดเลย ให้ช่างกล้องแพนให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆนะคะ แล้วประตูอ่ะจะเป็น ฝากระโปรงอ่ะจะเป็นฝาท้ายกระโปรงอ่ะจะเป็นไฟฟ้านะคะ อาจจะพูดผิดบ้างนะคะ ลูกค้าขอโทษทีค่ะอ่าเยี่ยมลืมช่างกล้อง นี่ ชุดอะไหล่นะคะ อยู่ครบหมดเลยถังตัวถังนะคะ ของรถไม่มีผุแม้แต่นิดนะคะ คือไร้ตำหนิค่ะ กลิ่นหอมมาก นี่ นี่ค่ะ แผงประตูนะคะ สวยๆเลย เส้นด้ายอยู่ครบหมดเลยค่ะ คือเป็นรถที่จริงอ่ะรถส่วนมากรถเป็นรถแรงคันนี้คือเจ้าของเดิมอ่ะเขาเก็บสะสมมากกว่า เนื่องด้วยไม่มีไม่ค่อยมีที่จอดรถนะคะ ก็เลยปล่อยต่อให้ลูกค้า ที่ต้องการจะดูแลต่อนะคะ เอาไปใช้งานอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะ และคันนี้แยมแจ้งลูกค้าหรือยังว่ามีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อ๋อคันนี้มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแถมให้หมดปีหน้าเลยนะคะ ลูกค้าดูดิ แผงคอนโซลต่างๆ คือไร้ตำหนิเลยอะขอบชิดขอบด้ายอะไรโอ้โหสวยมากอะ สวยมากอะเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลย ใช้งานได้หมดเลย พรมอะไรสะอาด เพราะว่าแยมยังไม่ได้ล้างมากมายนะคะ คือเป็นการล้างเบื้องต้น เดี๋ยวแยมจะล้างล้างเบื้องต้นให้ให้ลูกค้ามาดูเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวแยมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า กรณีเปิดฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าเราเปิดอ่าฝั่งตรงนี้นะคะ สักครู่นะ นี่ เดี๋ยวแยมสตาร์ทให้ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ พูดผิดพูดถูกบ้างนะคะ ลูกค้าแต่พูดด้วยความจริงใจนะ โหสตาร์ททีเดียวติดเลยค่ะ ลูกค้า เครื่องแน่นมาก ฟิตปังมาก เครื่องก็คือไม่มีสั่นนะคะ ไม่มีสั่นนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะประมาณนี้นะคะ โลโก้อะไรอยู่ครบหมดเดิมจากโรงงานนะคะน็อตนะคะไม่เคยขยับนะคะ อาจจะมีสี ถลอกบ้างก็คือแยมแยมว่าลูกค้าท่านท่านเก่าอะค่ะอาจจะใช้แรงดันสูงในการทำความสะอาดตรงนี้สีอาจจะลอกบ้างนะคะแต่รถได้เดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะคะลูกค้าน้ำไม่ดันนะคะความร้อนไม่ขึ้นนะคะแล้วก็น้ำมันไม่เยิ้มนะคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแยมให้ลูกค้าฟังเสียง คุณนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะทำงานได้ครบทุกจุดนะคะแล้วก็แยมนะคะฝากลูกค้านะคะสำหรับรถคันนี้ด้วยถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ เอส ยู วี เนี่ยค่ะที่ตอบโจทย์นะคะทุกการขับขี่จริงๆไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือว่าขึ้นเขานะคะการใช้งานขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยคือมันตอบโจทย์มากจริงๆค่ะแล้วเราหาไม่ได้ง่ายๆนะคะกับรถสภาพแบบนี้นะคะลูกค้าฝากด้วยนะคะสามารถติดต่อนะคะโทรสอบถามทางร้านได้นะคะขอบคุณมากค่ะ